กลับมาชมกันต่อครับ MAXDAILY Variety กีฬา Max ผมกับและน้องเซฟมีแขกพิเศษคุณเอ็ม
ครับ
อรรถพลขอบคุณมากที่มาร่วมรายการ
ครับ
เรายังไม่จบแค่นี้
ยินดีครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่เรื่องของ drift
ครับ
อืม
คุณเอ็มก็บอกแล้วว่าเข้าสู่วงการ drift
ครับก็หลังจากที่ที่ได้เจอเพื่อนๆในทีมปตทเราก็แบบคุยได้คุยกันบอกว่าอยาก drift อะทำไงดีสอนหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาบอกไม่ยากเลยก็ไปซื้อรถมาคันนึงหารถขับหลังมาอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
เราก็แบบ
กระบะได้ไหม
ช้อยเนี่ยกระบะโอ้โหก็ยากหน่อย <laughs> ตอนนั้นยังไม่มีใครเอามาเอามาใช้เลยอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่ะประหยัดที่สุด
อ่า
basic ที่สุดแล้วก็มีคนสามารถเรียกว่ามีหลักสูตรแล้วอ่ะอ่าเราก็เซฟิโลแล้วกัน
อ่า อ่าอ่า
นิสสันเซฟิโรปี
เอสามหนึ่ง
เก้าห้า
เก้าห้า
เอ สามหนึ่งรหัสนี้เลย
ครับ
ตอนนั้นก็ประมาณ
ใช่
สามแสน สี่สองแสน
สองแสนกว่าบาท
อ่า
เป็นเครื่อง J มาแล้วเกียร์ธรรมดาแล้วคือไปไปหาซื้อจากเพื่อนๆนี่แหละ
เออ ครับ
ก็ก็ได้รถคันนี้มา
อืม
ก็โม
แล้วจากนั้นคุณทำไงฮะคือยังไม่ได้เข้าปตทอย่างจริงจัง
ยังยังครับ
แต่อยากดิฟ
อยาก drift หาอ่าให้เพื่อนในปตทเนี่ยมามาสอน
ก็เลยไปถามเพื่อน ก็เลยไปหา
drift
หารถมาอ่าแล้วให้เพื่อนมาสอนดิฟ
ใช่ ใช่ครับ
เราใช้ตอนนั้นใช้เครื่องเจ
เครื่องหนึ่งอ่ายังเป็น หนึ่ง เจ อยู่ครับ
อ่า
หนึ่งเจเกียร์ธรรมดาเอ่อเกียร์ธรรมดาเทอร์โบเดิมๆอ่าก็ไปเลยครับตอนนั้นไปซ้อมที่สนามหลังซีคอนสแควร์
หนึ่งเจ อืม
บี อาร์ซี
บี อาร์ซี
บางกอกเรซซิ่ง
ใช่ก็ซ้อมไปวันแรกนี่
เป็นไงฮะ
เราเนี่ยมีทักษะเรื่องของเอ่อ
ยิงข้างหน้า
จิมพนาอยู่แล้ว
อ่า
โดนัทเลขแปดเนี่ยทำได้เลย
อ่า
ไม่ต้อง
ใช่
รอบเดียวทำได้เลยเอิร์ดเอิร์ดเราก็บอกเฮ้ย
อ่า
drift สบายเพื่อนก็บอกเอ้ยลองดูลองดูทั้งวันครับ
อ่า
drift ไม่ได้ <laughs>
เป็นแต่โชว์อย่างนั้นแหละ
คือคือมันมันจะคนละเรื่องของ
คนละ feeling
กับขับหน้าหรือ circuit เลยครับ
ครับ
อ่า
เราเดินทางไปเนี่ยใช้เวลาแบบ
ครับ
circuit เนี่ยมันจะต้องแก้พวงมาลัยมาให้เป็นตรงครับ
อ่า
แต่ drift เนี่ยมันต้องปล่อยพวงมาลัยให้มันหมุนไปก่อน
มันต้องให้เกิดอาการ over
ใช่
ปล่อยเลยปล่อยหมุนเลย
ให้ over ขึ้นไปก่อน
over ไปเลย
พวงมาลัยต้องเคาน์เตอร์ไปอย่างนี้แล้วต้องกลับพวงมาลัยอะไรเงี้ย
อ่า ฮะ
โอ้อันนี้มีคลิปให้ดูด้วย
อ่า
อันนี้ที่เชียงใหม่นะครับเนี่ยอันนี้ผมไปสอนรุ่นน้อง
อ๋อ
อืม
ครับ
ที่เชียงใหม่แต่ว่าอันนี้เมื่อสักปีที่แล้วนะ
นี่คือต้องคือคือคือต้องปล่อยให้รถมันไปตามอาการของมันก่อน
ใช่ครับคือการเลี้ยวของการ drift เนี่ยคืออยู่ที่คันเร่งที่เท้าพวงมาลัยแค่ประคอง
อ่า อืม
ครับคือไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องเอาพวงมาลัยเลี้ยวนะครับ
ครับ
เลี้ยวที่ข้างข้างหลัง
ใช่
อืม
อ่า
เพราะว่ามันรถของเราหลังอยู่แล้วมันต้องใช้อรรถประโยชน์ตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับทำให้รถเกิดการการ oversteer แล้วก็เลี้ยงพวงมาลัยกลับ
ใช่ ใช่
นะครับ
ก็ใช้เซฟิโลเนี่ย
อืม
drift อยู่อ่าสักประมาณเดือนกว่าๆ
ครับ
ก็แข่งเลย
อืม
จากที่จากที่เรียกว่าโอ้โห drift ไม่ได้เลยเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสองอาทิตย์ครับเราก็ drift ได้ละตอนนี้ drift ได้
อืม อืม อืม
แต่ยังไม่นิ่งก็ขับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็สนามแรกครับไปเลยครับ
ครับ
อื้อหือเต็มที่
กำแพงว่ะ
เต็มที่เลย
ตบรอบแรก
นึกว่าซัดกำแพง
เดี๋ยวก่อน
<laughs> มีมีครับมี
วันนั้นที่ผมโทรไปหาคุณ แล้วคุณแล้วคุณบอกเฮ้ยเดี๋ยวพาไป drift เนี่ย
อ่า
ตอนนั้นนี่คุณเริ่มแข่งยัง
เริ่มแข่งแล้วครับ
เริ่มแข่งแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นมี skill เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่า
ผมบอกเฮ้ยอยากลองนั่งดูอ่ะเอ็มให้เอ็มพาไป drift มา
ครับ
โอ้โหแบบตอนนั้นผมก็ผมเองก็ไม่เคยนั่งรถ drift เลยแล้วพอนั่งแล้วมันแบบ
อ่าอ่า
feel ดีมากอ่ะ feel แบบโอ้โหมันหวาดเสียวมากจริงๆอ่ะ
อ่า ตอนนั้นนี่รถ Cefiro แรงม้าอยู่ที่สักไม่ถึงสี่ร้อยครับ
ฮะ
ตอนนี้รถที่ เอ สิบสี่ ที่ผมขับนี่
ฮะ
แปดแปดแปดร้อยกว่า
ถึงห้าไหม
โห
โอ้แปดร้อยกว่าแรงม้าแล้ว
แปดร้อยกว่าม้าแล้วครับ
นะครับ
คือลองไปนั่งอีกทีแต่จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะสนุกกว่าเดิมนะ
<laughs> โอโอเคเลยมีโอกาสเมื่อไหร่เดี๋ยวชวนพี่หนึ่งไปด้วย
อ่าได้เลยครับอยากชวนไปเลยครับพี่
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นก็
ผมผมนั่งรถกีกี้ผมก็จะหัวใจวายแล้ว
โอ้เมื่อก่อนพี่กี้ก็ทีมเดียวกันเลยครับ
ครับ
ที ที แต่ว่าเอ่อแข่ง
เออ
Cefiro เนี่ยใช้แข่งหนึ่งปีครับ
ครับ
ครับ
บอกเลยว่าปีแรกเนี่ย
อืม
เป็นปีของผมเลยครับ
ครับ
เป็นปีของการตกรอบของผมเลย คือไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
ไม่ท้อเหรอ
ครับ ท้อไหมไม่ท้อครับผมไม่เคยท้อนะ
คือเอาง่ายๆสนามหนึ่งค่า
ครับ
อืม
ยาง
ครับ
มีห้าหลักปลายหกหลักต้น
ใช่ครับ
นะ <laughs> แล้วคุณไม่ท้อเหรอกับตรงนี้
ก็
เกียร์อีกอะไรอีก
ใช่ครับมีพังชน
อ่า
อืม
หมดยางคลัตช์ระเบิดเครื่องพังมีหมดทุกอย่างครับ
มีทุกอย่าง
ปีแรกนี่ก็หมดไปหลายหลายล้าน
เยอะ เยอะเยอะ
<laughs> เงินตัวเองล้วนๆด้วยนะแต่ว่า
ไม่แล้วแล้วคุณไม่เสียดายอ่ะ
ผมว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีการลงทุนก็เลยคิดว่าแบบทุกอย่างมันต้องลงทุนนะครับ
เอออืม ชอบอ่ะนะ
ใช่
มันโอ้โหแล้วมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
นะ
ใช่
นะฮะ
มันอยู่ในสายเลือดใช่ไหมเพราะผมผมได้ยินคุณเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าร้องเพลงมันอะไรนะอยู่ในยีนใช่ป่ะแล้วแต่ว่าแข่งรถอยู่ในสายเลือดใช่ไหมเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือเลือกไม่ได้ทั้งสองอย่างมันเป็นสิ่งที่รักทั้งคู่ครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็คือตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราต้องเราต้องเป็นนักแข่งให้ได้ต้องเป็นนักแข่งอาชีพให้ได้
ครับ
ก็ตอนปีแรกนี่คือก็มีท้อนะเพราะว่าตอนปีแรกเนี่ยผมแข่งทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเลย
ทั้ง Racing Circuit แล้วก็ Drift
racing ก็ยังไม่เลิก drift ตอนนั้นเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าจะเลือกอะไรดีหรือแข่งสองอันดี
อืม ครับ
ทำไปพร้อมกันเลยแล้วกัน
ครับ
ปีที่สองครับเหลืออย่างเดียวครับเพราะว่ามันมันต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งครับ
<laughs> ต้องเลือกสักอย่าง
ด้วยเวลาที่การแข่งด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
อ่า
budget มันสูงมาก
ใช่
ก็ก็เลยคิดว่าเอ้ยมาทาง drift แล้วกันเพราะว่าทาง
มาทางดิฟ
drift เนี่ยเราถ้าพูดตรงๆนะครับ drift เนี่ยสามารถที่จะขอสปอนเซอร์ได้ง่ายกว่า
อ
ถูกต้องในช่วงหืลัง
ม
ใช่ครับ
คือวงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงตลาดแต่ก่อนเนี่ยรถวิบากนิยมเดี๋ยวนี้กลายเป็นทางเรียบทางเรียบก็เปลี่ยนมาเป็น
ครับ อ่า ครับ
drift เพราะอะไรเพราะ
ครับ
drift เนี่ยมันสามารถเห็นสปอนเซอร์ชัดเจน
ใช่
ในการนำภาพออกเนี่ยทางผู้สนับสนุนเห็นโลโก้ชัดแต่ถามว่า
ใช่
racing วิ่งฟิวฟิวฟิวผ่านมองไม่เห็นอะไร
ฮะ ใช่
นอกจากคุณจะเป็น main sponsor หลักซึ่งมันก็เป็นหลักสิบล้าน
ใช่ ใช่
ครับ
นะครับ
ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยปีที่สองผมก็เปลี่ยนรถเลยครับ
ครับ
เปลี่ยน เพราะจริงๆอะรู้ว่าหนึ่งรถ drift เนี่ยมันต้องมีทั้ง ฝีมือและรถต้องสวยด้วย
อ๋อ
ต้องตกแต่งให้สวยงามต้อง
ฮะ
ต้องมีเขาเรียกว่า
จุดดึงดูด
มีภาพอ่าจุดดึงดูดที่จะให้คนดูติดตามหรือสปอนเซอร์เห็นแล้วรู้สึกว่า
อืม อ่า
เอ้ยสติกเกอร์เขามาติดบนรถเราแล้วภาพเขาจะได้ดีขึ้นอ่ะ
ดูดูดี
คือผมก็จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากว่า
ครับ
ทุกครั้งที่สนามรถเราไปเราต้องสวยตลอด
ถูกต้อง
อืม
สติกเกอร์ต้องมีให้ครบ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าให้ต้องเอ่อ
ไม่ให้เขาบ่นเราอะอ่าไม่งั้นเดี๋ยวสปอนเซอร์บ่นเรา
อ่าใช่ ใช่
ครับนะจากเซฟิโล
นะครับ
เป็น เอส สิบสี่ ครับ ซินเวียเอส
เอสสิบสี่
สิบสี่
สิบซิเวีย
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้ก็คือได้เข้าทีม
ตอนแรกก็เป็น พี ที ที แล้วครับ
พี ดี ที แล้ว
ใช่ครับ
แต่แต่จริงๆน้องเอ็มเนี่ยแข่ง
อ๋อ
drift มากี่ปีแล้ว
นี่ปีเข้าเข้าปีที่ห้าครับ
ก็เป็นช่วงบูมของรถ drift พอดี
ใช่ครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงบูมมากนักแข่ง drift ตอนนี้ทั้งหมดน่าจะประมาณสัก ร้อยกว่าคันแล้วครับ
ครับ
ที่ที่เข้าแข่งแต่ละรายการนะครับ
อืม ครับ
ใช่
นะฮะอ่ะก็เข้าสู่ ความจริงจังแล้ว
คราวนี้จริงจังเลยครับ
นะฮะจริงจังแล้วตั้งแต่ ซิลเวีย เอส สิบสี่
อ่าตอนแรกใช่ก็
เป็นต้นมา แล้วก็ได้เข้าทีม พี ดี ที ด้วย
ใช่ครับก็หลังจากนั้นผมก็ทำการ
นะครับ
modify รถอย่างเต็มที่
อืม
ขอสปอนเซอร์อย่างจริงจัง
จริงจัง
เพราะว่า พอพอเราจะมาแข่งให้คือปีแรกต้องบอกว่าเป็นปีที่ผมไม่ได้ถ้วยเลย
ครับ
อ่า
qualify เข้ารอบก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ปีที่สองเนี่ยเริ่มมีได้ถ้วยละ
อืม
ในคลาส B บ้างในรายการใหญ่ๆเราก็ได้ถ้วยบ้างสปอนเซอร์ก็เริ่มเล็งเห็นแล้ว คือตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าการเป็นศิลปินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อืม
คือนักในสายตานักแข่งที่มองจากข้างในคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยดา
มันยิ่ง
นักร้องดารามัน
รามานักร้อง
มันยิ่ง
จะขับเก่งเหรอ
มา
เออเอา
อะไรเงี้ย
เฮ้ยมาเอาแบบแฟชั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จริงนะ คุณคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันง่ายนะแต่จริงๆในวงการเนี่ยมันยากกว่าเดิมอีกนะเพราะว่า
ครับ
ใช่
มันถูกคำว่าศิลปินมันค้ำคออยู่
ใช่ ใช่ การยอมรับเนี่ยได้ถือว่ายากกับคนอื่นยากมากเพราะ
อืม
เนี่ยตัวตัวอย่างที่ฝ่าฟันไม่สำเร็จคนหนึ่ง
ว่า <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยครับ
ฮะ เหมือนเหมือนอะไร before after นะครึ่งครึ่งผ่าครึ่งอย่างนี้เลย
<laughs> อันนี้ควรจะเอาตัวอย่าง ว่าควรจะเลิกก่อนนะฮะ เออ
โอ้ยต้องเอาตัวอย่างแบบนี้ฮะเนี่ยโอ้โหสำหรับ
อ๋อ นี่ครับ นี่คือการแข่งที่
เออนี่อันนี้รถคุณป่ะฮะคุณเอ็ม
รถคันหลังครับสีดำครับใช่
คันหลังสีดำเนี่ยนะฮะ
ครับก็นี่แข่งดีวันที่สงขลาครับ
อ๋อคันนี้
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่แข่งเฉพาะในกรุงเทพนะ
เอส สิบสี่
โอ้โห
มันทั่วประเทศด้วยนะ
ครับก็
เออ
จริงๆผมก็ไปแข่งมาทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศด้วย
ครับ
ครับ
มีที่สิงคโปร์มาเลญี่ปุ่นครับที่ไปแข่ง
นะครับเอาละฮะก็อันนี้ก็คือเข้าสู่การดิฟอย่างจริงจังแล้ว
อันนี้เนี่ยเป็นเป็นรายการ ดี วัน ซึ่งมาจากญี่ปุ่นเลย
ครับ
ซึ่งเอ่อ เข้ามาในไทยเมื่อปี สองพันสิบสองปีแรกครับแล้วก็เอ่อ
อืม
คือเหมือนกับว่า เป็นการยกระดับของมาตรฐานนักดริฟต์ของเมืองไทยขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย
พี่บอยเป็นคนจัดใช่ไหม
เอ่อ
ทางสยามสปอร์ตซินดิเคตใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ก็ก่อนหน้านี้จะมี Formula Drift ด้วย
ครับ
Formula Drift เนี่ยจะมาจากฝั่งอเมริกา ผมก็ไปแข่งในสิงคโปร์มาเลอะไรเงี้ยก็ไปแข่งโอ้มีชน <laughs> นี่ไม่ใช่รถผมนะฮะ
ฮะโอ้โหนี่อัดเข้าไปฮะ เออ
เออผมถามนิดนึง
รถคุณเอ็มอยู่คันหลังฮะ
อันนี้รถคุณมิกครับ
คือ
เอาไม่ใช่รถมิก
คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการแข่งขัน drift มันมี
ครับ
สองแบบขับนำกับขับตามมันเป็นรูปแบบของ
ครับ
battle
ครับผม
คุณชอบขับนำหรือชอบขับตาม
ผมผมชอบขับขับตามส่วนมากนักดริฟต์ผมว่าทุกคนอะชอบขับตาม
เพราะมันไม่กดดันเท่าขับนำใช่ไหม
กดดันไหม อ่าการขับตามมันท้าทายกว่า
อืม
อืม
คือคันหน้าเนี่ยมัน มันจะไม่เหมือน คือเราเจอคู่ต่อสู้แต่ละคนเนี่ยมันจะมีการขับที่ไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ใช่
เหมือนฟุตบอลเนี่ยเจอทีมแต่ละทีมก็จะแท็กติกไม่เหมือนกันละ
ครับ
คนนี้ขับสไตล์นี้นี่เราก็ต้องอ่านเกมคันหน้าให้ให้ถูก
อืม
ถ้าเราอ่านถูกเราก็สามารถตามเขาได้ชิด
ตามได้ตามได้ตาม step ที่ควรจะเป็น
ใช่แต่ถ้าเราอ่านผิดเราก็อาจจะพลาดแพ้ไปแพ้แพ้ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยคือมันมันอืยู่อยู่ที่ความท้าทายตรงนี้เลย
อ ม
อืม
ครับ
ครับ ก็ หลังจากปีสองพันสิบ ผมเริ่มปีสองพันเก้า
อืม
สองพันสิบเริ่มเริ่มแข่ง drift อย่างจริงจังนะครับ
ครับ
สองพันสิบเอ็ดก็เริ่มมีถ้วยสิบสองก็มีถ้วยก็ สองพันสิบสองเนี่ยก็ถ้วยเยอะละ
อืม
ที่ ดี วันเนี่ยก็ได้อันดับสามประจำปี
ครับ
ก็มีได้แชมป์ได้
กี่สนามฮะตอนนั้น
มีได้แชมป์บางสนาม
ครับมีได้แชมป์อยู่สนามหนึ่งครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะมีที่สองบ้างที่สามบ้าง
ครับ
ครับแล้วก็จบประจำปีเนี่ยได้อันดับที่สามของประเทศไทย
อืม
แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของคนไทยไปแข่งที่ ดี วัน ญี่ปุ่นที่โตเกียว
นั่นแหละนี่แหละฮะ
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงสุดปีไหน
ผมคิดว่าว่าคาดหวังไว้นะครับคือสองพันสิบสองเนี่ยอันดับสามในรายการ ดี วัน
ครับ
แล้วก็รายการ
อืม
Drift Competition อันดับสามเหมือนกัน
อืม อ่า
ปีที่แล้วเนี่ย Drift Competition อันดับสี่ ดี วัน อันดับห้า
อ่า
ปีนี้เนี่ยความคาดหวังสูงสุดครับเพราะว่าคะแนนเก็บสะสมของผมเนี่ยเป็น Drift Drift God อยู่ เหลืออีกสนามสุดท้ายตอนนี้คะแนนผมนำที่หนึ่งอยู่
อ๋อ
ถ้าสนามสุดท้ายจบสามารถรักษาคะแนนได้ก็ได้เป็น Drift God ของประเทศไทย
โอ้ยเอาแล้วปีนี้
โอ้โห
ลุ้นกัน
Drift God
ครับ
อื้อหือ
เออ
ก็
ขอชาบูก่อนตอนนี้
ชาบู คาดหวังมานานแล้วครับก็
มันก็คือความฝันนะเนอะ
ครับ
ของนักกีฬาทุกคนก็อยากจะเป็นแชมป์
ครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงต่อไปนะครับช่วงสุดท้ายมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตคุณเอ็มกันดีกว่านะครับแล้วมีภาพสนุกๆในช่วง Max Playground สักครู่ครับ